그래요 그대 보 는 난 너무 반짝반짝 눈이 부셔.
เฮ้ย
No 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 no.
เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งตีไกลตีไกล carry เรียบร้อย double kill ฮะ
เบื่อเปล่าการโดนโกงในการซื้อรหัสเกม ROV
ปัญหานี้จะหมดไป
ปัญหานี้จะหมดไปเพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ดเพจซื้อขายรหัสเกม
เพจซื้อขายรหัสเกม
ROV ที่ดีที่สุดมี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทต้นไปเครดิตดียอดไลค์เจ็ดหมื่นขึ้น
เจ็ดหมื่น
ลิงก์เพจใต้คลิป
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเราเล่นตัวที่มีชื่อว่า Bright กันนั่นเองนะครับอ่าวันนี้นะฮะเรามาเล่นเป็นตำแหน่งของ carry กันนั่นเองนะครับผม มารีวิวช้ากว่าเขาแต่ขอรีวิวหน่อยละกันเอ้ยเราว่าจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าตีเร็วดีกว่านะฮะ ส่วน rune นะครับผมจะเอาเป็น rune อ่า อ่าคีสิบหกนั่นเองนะครับ rune คีสิบหกนะฮะมาเนาะตีเร็วแล้วก็จะออกเป็น Broken คีแล้วก็นี่นะอ่า Epic Call นะฮะแล้วก็ Fearless Tooth แล้วก็ค่อยเป็นอ่า เกิดเร็วนะฮะเราจะได้เป็นแบบ carry นั่นเองนะฮะ นี่ตี ตี ตีตีตี ตี ตี ตีตี stun ได้ฮะ skill หนึ่งแล้วก็โยกได้นะฮะโยกข้ามกำแพงได้ หืม อุ้ยไม่ได้เอ้ยต้นเกมเราได้เปรียบเพราะตัวนี้ยังโหด ตัวนี้เอาไปเล่นได้ทั้งป่าทั้ง carry แล้วก็อ่า off เลยนะฮะ ใน skill สองก็ฟาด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  off ป่าแล้วก็ carry นั่นเองนะฮะโหดมากเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นตำแหน่ง carry นะเพราะเห็นคนรีวิว jungle เยอะแล้ว แล้วก็เล่น Dark Slayer เยอะแล้วนะฮะเรามาเล่นเป็นตำแหน่งของ carry กันนั่นเองนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะตายแล้วนะ เออ วิ่งเลย ตัน ตีโอ้โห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  เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด เฮ้ยมันเอา เมื่อกี้มันดึงเราไปอะปะโถเอ้ยไม่เฟี้ยวเลยออกอันนี้ก่อนนะมามามา Broken Spear นะฮะจะได้ยิงเข้าในต้นเกมนั่นเองนะฮะ อ่าเซตทีม carry ผมจะออกแบบนี้นะเซตทีม carry กับ offlane ผมจะออกแบบนี้นะครับ มา ไม่รู้ว่าเซตไหนดีสุดนะฮะ มาเออ ตีตี เมื่อตีเมื่อตีตัวที่มี stack skill สองเราจะรีอ่าเท่าไหร่ไม่รู้นะสามวิหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอื้อตัน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยไปสับปั๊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 บโอ้ย หืม อันตรีอันตีกดเป็นอมตะเอ้ยผมแบบ ยังไม่อยากรีวิวนะเพราะว่าอุ้ยปั๊บไปไหนวะ เพราะผมยังไม่ไม่เก่งนะฮะตัวนี้ยังไม่ช่ำ โอ้ยมันรีว่ะ มาเยอะเลยว่ะ ตีตี เปิดตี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 ผมสปินตี ว้าวไปเร็ว
그래요 그대 보 는 난 너무 반짝반짝 눈이 부셔.
เฮ้ย
No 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 no.
เรียบร้อย อะไรครับเนี่ยวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม ไม่รู้จัก carry อ่ะจ๊ะ ไม่รู้จัก carry เหรอจ๊ะนั่นนอนนั่นนอน โอเค จะเอาสองนำนะฮะสำหรับตัวนี้ ตี วิธี combo นะฮะตัวนี้ให้ตีหนึ่งที ตีหนึ่งที skill หนึ่ง แล้วก็ตีแล้วก็ skill สองนะฮะ เอตี skill ตีแล้วก็ skill นะฮะอ่าประมาณนั้น โอเค ไปเลยไปเลยผมไม่อยากสอนเยอะอะเพราะว่าเออผมก็ไม่ค่อยเซียนนะ นี่สามารถข้ามขลือได้เฮ้ยเราต้องไปนัวเนียแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไม่ไม่ถึง นี่ไง เฮ้ยเปิด ulti ไล่โอ้ยเวเนย ulti เป็นอมตะสามวิแรกนะฮะเวลากด โอเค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  โอเค skill สองเราจะกดแล้วมันจะเกาะเกาะศัตรูไปนั่นเองนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีบ้านก่อนแล้วกัน ตีแตกโอเค เมื่อไหร่เราจะได้โบเคนเนี่ย เราไป rune คีสิบหกมานั่นเองนะฮะ บับโอเคโอเคได้อยู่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  ฝั่งเราไม่มีใครเปิดไมค์เลยอ่ะโอ้โหเราอยากคุยสักหน่อยเฮ้ยสลับเหรอ ได้นะได้นะ ตังละสองพันสี่แล้วโอ้โหตังฝั่งนั้นโหดเอาเรื่องอยู่นะ นี่ stun ด้วยนะ skill หนึ่งเราอ่ะ ต้องปาให้โดนหอกอุ้ยมูหลาดเข้าเยอะจังอ่ะมูหลาดเข้าเยอะจัด เฮ้ยกำลังไปฮะโอ้โห เขารอดนะ โอ้หมดเลยเรามาทำไมเนี่ย เฮ้ยลิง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  ทึบโอ้ไม่ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทึบ ตีตีเอ้ย เฮ้ยโอ้โห ไม่ตายแน่ๆเลยเราตายเนี่ยเราเนี่ย โอ้โหไม่ตาย <laughs> โอ้ลิงมันวิบวับอ่ะ ลิงมันวิบวับจังมาไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยลอยลอยลอยดึงดึงดึงเรียบร้อยตายไปโอ้โหตายดีนะเพื่อนเรา โอเคเราต้องไม่คลีนะ เฮ้ยเราไม่มีดูดเลือดเลย วะ
Accept such power?
เราไม่มีดูดเลือดเลยต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นดูดเลือดนั่นเองนะฮะ เออต้องเปลี่ยนเป็นดูดเลือดเราไม่มีดูดเลือดเลยเนาะเออว่ะ ไม่เป็นไรฮะไม่มีดูดเลือดก็ไม่เป็นไร ตัวนี้เนี่ยเหมือนแบบสลิมผสมบัตเตอร์ไฟ <laughs> สลิมผสมบัตเตอร์ไฟนะ สุดจัดเลยตัวนี้อุ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัน ตีตีเออหลักกับตาย เว้ย โอเค โอเค ตัวสุดโอพรีนะฮะเราจะดักฆ่านะฮะ
Can you accept such power?
เราจะดักฆ่านะฮะเฮ้ยลิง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงหนึ่งตัวมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองได้ไหม ว่าตัวนี้ต้องมีดูดใหญ่ฮะผมว่านะ เออผมว่าตัวนี้ต้องมีดูดใหญ่ เออเดี๋ยวได้ได้คีย์ก่อนแล้วเราจะออกดูดใหญ่เลยนะฮะ ต้องมีดูดเลือดหน่อยไม่งั้นเราก็ออกโอมิอาร์มก็ได้นะ โอเคโอเค มาโอ้โหเมื่อกี้แบบ มันเยอะเกินนะเมื่อกี้ไม่ไหว <laughs> ลิงกันวินวอลด้วยตีไม่ถึงว่าเวลาตัวนี้มันตีไกลคือตีไกลอะตีไกลก็มันก็ตีใกล้ให้ เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งตีไกลตีไกล carry เรียบร้อย double kill ฮะเรียบร้อย ว่าตัวนี้ต้อง sprint ว่ะ จริงๆเฮ้ย ฮึบตันเออสวย ตีป้อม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  ตีป้อมก่อนละกันเฮ้ยมันว่ะตัวนี้เล่นแล้วมันว่ะ ตัวนี้เล่นแล้วมันจัดจัดเอ้ยเร็วไปหรือเปล่าเอ้ย โอ้โห แรงมาก สวนแบบงงๆเลยอ่ะเอ้ย โหสามทางฮะ โอ้โหแรงจัดอุ้ย โอ้โหดเกินตัวอะไรวะเนี่ย เราจะจบเลยไหม น่าจะจบเลยนะ stun stun อีอยากตี เฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาเคลียร์คลิปมาสุดชีวิตเลย <laughs> คืออะไรที่ยังไม่จบบ้านเพราะว่าแบบมันเร็วไปนั่นเองนะฮะมันเร็วไปเรายังได้ของมาเยอะเลย นี่ข้ามข้ามแพ้ได้ด้วยอย่างโหด ตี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  ตีตีอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นะอย่า
The most beautiful sight is a world.
โอเค อีกนิดเดียวก็จบไปนะเราจะไปจบบ้านก็ได้เอ้ากดผิด เอ้าเอาอีก skill อีก โอเคฟาร์มฟาร์ม ตีมก่อนตีมก่อนไป โอ้โหอะไรมาน่ะ เวลาสู้เขา
It's what I see.
เวลาสู้เขาโอ้เฮือสู้ไม่ได้เริ่มโยนเดี๋ยวเราจะไปจบบ้านเนียนๆได้ไหม เฮ้ยลิงลิงลิง ลิงฮะลิงลิงเราต้องดักเขาก่อนนะเอ้ยมันเห็นหรือเปล่า พระเอกของเกมนะฮะตัวเนี้ย เฮ้ยนี่นี่ตัวนี้ตีเร็วๆ มันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตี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 โอ้โห เฮ้ย นี่ไงนี่ไงเอ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว อย่า stun โอ้ยเอ้ย stun เราจะหลบไปตัวใหม่ไง เฮ้ยอย่าตีอย่าตีตีต้องไปเออเอ้ย ฮึบโอ้ยจบแล้วนี่นะฮะก็เท่าไหร่เซตเทมผมก็จะเซตเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมว่าประมาณนี้น่าจะเก่งอยู่นะ แล้วก็ออกเป็น อ่าใครจะออกเป็นโอมิอาร์มก็ได้นั่นเองนะฮะก็โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย